งภวันตุเม
<laughs> เอาใหม่เอาใหม่ เอาใหม่เอาใหม่
ขอเจริญพรญาติโยมทั้งหลาย ขอเชิญร่วมทำบุญสะเดาะเคราะห์ต่อชะตาตามแบบคาถาของคนโบราณกาล ณ ศูนย์โมทำลายพุทธายทาแก้ ยะป่าสัพพทุกข์สัพพโศกสัพพโรคสัพพภัยสัพพเคราะห์เสนียดจันไรสัพพเคราะห์ตัวนอกสัพพเคราะห์ตัวในสัพพเคราะห์ตัวใดๆขอให้กลายเป็นดีเคราะห์ปีเคราะห์เดือนเคราะห์วันเคราะห์ยามสัพพเคราะห์ทั้งหลายขอให้วินาศไปขอให้กลายเป็นดีอิกะวิจิวิวันชัยเย สัพพทานังสัพพลาภังภวันตุเม
สาธุ <laughs> สาธุ ที่นี่เขาชื่อวัดเขาเขียวเขาเสด็จ เขาชะงุ้มโพธารามราชบุรีนะคะ มีองค์พระใหญ่นี่เลยค่ะ แวะมาทำบุญกันได้นะคะ สีลอกและ เป็นพระพุทธเจ้า สาธุ
ไม่ไหวไปกันนะกับข้าว
ของข้าพเจ้าเหรอ บรรยากาศที่ วัดเขาเขียวที่โพธารามนะคะวันนี้วันพระ พระกำลังฉันอาหารอยู่ตรง นี้ เพื่อนก็กำลังปิดทอง สาธุมีหลวงพ่ออะไรบ้าง ทองหลวงพ่อต่างๆ ต้นพุทธสวยจัง มี ขนมชั้น อร่อย ของคนนั้นขนมอะไร
แปลก
แปลก <laughs> รับประทานอาหารเช้า
น่ากินมากเลย
เหรอ <laughs> อาหารเช้าของเรา
บรรยากาศที่ดี
อาหารเช้าอันทรงคุณค่า <laughs> เมืองไทยร้าน ริมทางร้านไหนๆก็อร่อยนะคะ <laughs>
อารมณ์ดีจัด
พี่สาวซื้อเป็นลมแน่เลยซื้อขนาดนี้
เดี๋ยวนะคะ
ต้มยำผักต้มแกงส้ม
ค่ะค่ะการ
อ๋อเอาเต็มที่เอาเลย
นี่ค่ะถุงเท่าไหร่
ตะลึง
20ค่ะสลัด
มีอันนี้ด้วยนะ
เม็ด
คุณมา
ต้มยำเห็ด
ค่ะ
เนาะ
แล้วผักต้มกินกับน้ำพริกกุ้งสด
ค่ะ
อ๋อ
พริกเผากุ้ง
ค่ะ
อ๋อ
ตะลึง
ตะลึงเอาเม็ดนี้ไปปลูกหน่อยไหม
ขอบคุณค่ะ
เมล็ดอะไรฮะ
เม็ดทานตะวัน
ต้อง ไม่ทานตะวันเพราะ
ปลูกสวยดีนะ
10 บาทค่ะ
ใส่ถุงก่อนก็ได้ค่ะ
อืม
แล้วค่อยไปลงดิน
เพราะมันเป็นต้น
อืม
เลือกเอาเหรอ
ก่อน จะได้ไม่มีอะไรกิน
เอาไป10 บาทเอาไปปลูก
แล้ว
ดอก
รักษานะใส่กระเป๋าพี่โน้ย
ค่ะอันนี้เดี๋ยวหายโทษนะคะ
ขอบคุณมาก
ขอบคุณค่ะ
ค่ะ
ร้านกาแฟสวยก็ไปชม
เปิดค่ะข้างบนได้เลยค่ะ
จ้ะ
โอ้ น่ากินมากๆเลยผักน่ากินทุกอย่างเลยอ่ะ
ฮัลโหล นี่เราจะไปคาเฟ่ของโครงการเขาชะงุ้มกันนะคะ นี่ มาดูวิวสวย มาดูสิ วิวเขาสวยมากเลย อยู่ด้านหลัง เอาโอวัลตินอีกแก้วไหม
สวยมากเลย
นั่งสิ สวยนะ เป็นไงสวยไหมล่ะ
โอ้รสมากเลยอ่ะ
เชิญนั่งจะนั่งแบบไหนนั่งแบบพิงก็ได้นะ
ดีกว่า สวยมากเลย
สวยมากเลยนะ
สวยมากก็เที่ยวปวดยาหมองไฟ
ได้เอาเลย สวยจังเหมือนเชียงใหม่เลยค่ะ เขาชะงม ที่ราชบุรีนะ ที่นั่งคาเฟ่ นั่งได้ไหมเนี่ย อุ้ยหมุนได้ด้วย <laughs> สวยงาม สวยงามยามเช้า เป็นโครงการของพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9 นะคะ ปรับปรุงดินที่เสื่อมโทรมให้ กลับมาใช้งานได้ดี นี่คือคาเฟ่ที่นั่ง มีน้อง มาขอขนมกิน กินไป2กล่องแล้ว นี่ใส่ชามนี้ให้กิน ยังไม่ไปจะขออีก ขออีก ขออีก <laughs> ไม่ไหวแล้วจ้ะหมดแล้ว เอาอีกกล่องไหม
ไม่งกแล้ว
เนี่ยครับ
อร่อยมากเลย
อันนี้ห่อที่3แล้วนะจ๊ะ ห่อที่3แล้วนะจ๊ะอ่ะคุณพี่มาแล้ว มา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  ห่อที่3แล้ว เชิญเชิญเชิญ เชิญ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  อร่อย อร่อยไหม อร่อยที่สุด อิ่มยังจ๊ะ
อิ่มแล้วไปได้แล้ว
อิ่มได้แล้วมั้ง3กล่องแล้วนะ มัน3กล่องแล้ว อันนี้เป็นร้านซูชินะคะ ทานข้าว เป็นสไตล์ญี่ปุ่น เขียนว่า ตัวบน Love Peace Happiness ความรักความสงบความ สุข มีคนนั่งอยู่ในสวนด้วย เดี๋ยวเราไปกินอาหารกัน
สวนสวยมากเลย ถ้ายังไม่กินข้าวเช้าแล้วก็กินซูชิที่นี่แหละ
เดี๋ยวเข้าไปนั่งแล้วก็กินน้ำชาก่อนนะเขาเขียนว่า โต๊ะกินน้ำชา
เหรอ กินซูชิได้เลย
กินซูชินะด้วย
ซื้อซูชิกลับบ้านกัน
เออ
กินได้เป็นอาหารเที่ยง
ต้นเสม็ดรู้จักต้นเสม็ด นั่นต้นพยอม
เออ มีชื่อด้วยเหรอ
เมื่อไหร่เราจะได้กินของเขาอ่ะ
อีก10 นาทีก็ได้กินแล้วต้นเสม็ดอยู่ไหนเนี่ยต้นเสม็ด
เนี่ยต้นเสม็ด
ต้นเสม็ดมันเป็นยังไงเหรอ
ต้นเสม็ด
เสม็ดเป็นยังไงเหรอ
ไม่รู้จัก
เสม็ด เสม็ด